นี่ก็ได้หลายตัวอยู่นะ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆ นะ ชิงเหลียวนะ นี่ หมานอยู่นะ เดี๋ยวปลดก่อน แล้วก็โยนเบ็ดใหม่ก่อนนะครับ มาดูว่าจะได้กับข้าวไหมนะ แต่ว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะ นี่ ได้อยู่แล้ว ฝีมือสักอย่างนะครับ เป็นปลาเซลนะ เอาไปทอด เอาไปหมกนะ โอ้โห ไม่อยากจะบอก น้ำลายไหลเลยนะครับ มาปลดแล้วต่อดีกว่านะครับ ติดทั้งปลาแล้วก็ติดตอนะ เดี๋ยวไปแหย่ดูก่อน ติดทั้งปลาติดทั้งตอ เอาไปแหย่แบบนี้ปลาน่าจะหนีนะ เดี๋ยวต้องพักเบรกก่อนเนาะ เดี๋ยวสักพักมาตกใหม่นะ เดี๋ยวมาดูผลงานนะ